ยังไม่ยอมแพ้ FC เดินทางต่อนะครับผม หลังออกมาจากถ้ำพระนะครับ ก็ย่างไปต่อนะครับพี่น้อง ย่างไปตามไกด์นำเที่ยวไป แล้วก็พ้อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม ผู้บ่าวกิจนะครับผม เพิ่นไปโสดแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะ เป็นบ่าวแล้ว อันนี้ก็มีที่วัวกินน้ำ FC นะ ใช่หรือเปล่า บ่ แม่นบ่นี่ นายขุดเบิ่งหินเนาะ เบิ่งหินเนาะ คือว่าเนาะ เพราะว่าขุดเบิ่งหินแล้วบ่เจอหินเป็นตา
เจอเลย
บ่ เราไปเอาแล้วบ่ ยังเนาะ ครับผม นี่ครับ ก็จะอยู่ใกล้ชิดกับภูเขานะ FC นะ นะครับผม สวยงามเลยครับ นี่ครับผม บ่ได้เฮ็ดนาตัวนี้ มีดำนาบ่นี่
เป็นดินเขา ผลกระทบเลย
ฮะ
ถืกผลกระทบแล้วเขาบ่ให้เฮ็ดเลย
อ๋อ แม่นเขาซื้อหมดแล้วบ่
เขาเสียเงินให้แล้ว
โอ้ คนจีน
คนจีน อยู่นี่ 300 ล้าน ตอนนั้น 300 ล้าน ตอนนั้น 470
เขาจ่ายเงินแล้ว ห้ามทำอะไร
แม่น
เออ
เป็นเขตหวงห้ามของเขาเจ้า
โอ้ เออ <coughs> จากนาเราดีๆ ก็เป็นนาเขาเลยนะบัดนี้เนาะ ว้าย นะครับผม อันนี้ก็มีเนาะ คือชาวนาตัวนี้คือมันทำนาไม่ได้เลย เขาห้ามทำเลยนะ เพราะว่าเขาจ่ายเงินให้แล้วไง เนี่ย คนจีนเขาจ่ายเงิน เขาเหมาแล้ว บริเวณนี้ห้ามทำอะไร เออ ห้ามทำอะไรเลย เขาซื้อแล้วนี่ ซื้อ 300 ล้าน 300 ล้าน คือเจ้าของที่ก็จบเลยนะครับผม FC ก็โอเคนะครับผม ก็เราชมวิวต่อครับ FC ไป ครับผม
เราไม่สามารถที่ เจ้าของพื้นที่ก็ยุ่งไม่ได้แล้ว
ครับผม โอ้ นี่ โอ้ อยู่ใกล้เมืองมันจะถล่มใส่เนาะ ดูดิ ยิ่งเดินเข้าไปยิ่งน่ากลัวเฮ้ย
ตรงไหนที่มีก้อนหินน่ะ มันจะมีต้นอันนี้
ต้นไหน จำปาเหรอ จำปา เอ้า จำปา จำปาทั่วเขาเลยบ่ ฮะ นี่ เฮ้ย โอ้ ล่าสุดครับผม <coughs> ไปได้ผึ้งมา โอ้โห สบายดี มีมูล โอ้
นั่นน่ะ
เออ ได้
อีกว่าไปนะ ที่บ้านนี่
เท่าไหร่นี่
หมดเลย 70
70,000
ที่บ้าน 70,000
70,000
100 100 หมอเฮ้ย
100
140
70,000
เออ
เอาป่ะ
เอา สามคนเหรอ
เอาดิ
ขายชา 100,000
ฮะ
ขายชา 100,000 นี่ ขายอยู่ทาง
ขายอยู่ทาง 100,000
ขายอยู่นี่ 70,000
ขายอยู่นี่ 70,000
เพิ่นลดให้
ฮอดครึ่งทางเพิ่นก็เลยขายให้
อันนี้ข้อยมาฮับฮอดนี่ เจ้าก็ต้องลดให้ข้อยอีกนี่
เอาดิ เอาดิ ใจดิ
70,000 เอาเลย
เอาดิ
โดย โดย โดย
เอาดิ โดย ใจดิ
ไปแล่นมา
อ่ะ ใจอ่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อน
เออ นะครับผม โอ้ เอกกี้ เจ๊ป้ามาเลี้ยงพวกเรานะครับผม 70,000 โอ้ ป้าหัวน้ำหวานบนนี้ครับผม สำขานี่
เจ้ามีเงินทอนอยู่บ่ ฮะ เจ้ามีเงินทอนอยู่บ่
บ่มีแล้ว มีน้ำปลาเนาะ เออล่ะ
อ้ายมี 70,000 ไหม
ไอ้กิดมีอยู่บ่
โอนอะไรบะ
เออ เออ เดี๋ยว โอ้ ตายแล้ว ต้องยืมเงินคนเลี้ยงเดี๋ยว
เดี๋ยวผมดูก่อนมีป่ะ โอ้โห พอเดียวเงินเยอะเลย
เจ้าขึ้นผู้เดียว
เออ แม่น
เอา
อยู่แต่คืนมันบ่ หรือว่าเพิ่งจะลงมาหรือจังได๋
บ่ได้ หาตามนี้
ไปมื้อเช้านี้
ไปเช้านี้
หาตามนี้นะ
เออ
เจ้าย่างไปเอา แล้วเจ้าลงมาเลยบ่นี่
เออ
เหมือนฮู้จักจุดเนาะ ย่างไป เออ อันนี้
นี่ครับผม 70,000 นะครับผม
70,000 โอ้ เอา
ประมาณ 150 บาทเนาะ 140 บาท
140 บาท
ครับผม โอ้ ก็พอซื้อบ่นี่
หาบ่ได้เนาะ
หาไป โอ้
75
เออ
อ๋อ ได้ ได้ ได้
อ๋อ เจ๊
ขายว่านี่เชื่อ
เอานี่ แถมอีกนี่ 20 นี่
นี่จะบาท จะบาทอัน
พอเจ็ด
มันเทมันจะบาทนั่นน่ะ
เป็น 90 พุ้นนี่ แม่นบ่
เอาแต่เลย
นี่บ่ นั่นน่ะ นั่นดิ นั่นดิ
นี่ดิ จะบาทนี่
พอแล้ว
ยังอีก 100 พอดี
อ่ะ
โอน
เดี๋ยวคืนเพิ่น
นี่
เดี๋ยวจ่าย
นี่จะบาทนี่
นี่ 40 บาทเป็นเลย เออ 100 ของ
ไทย
100 ของ
เอาคืน คืน คืนเจ้าก่อน 50
เหลือกี่บาท
เหลือ 2,500 ติดหนี้เรา
โอเคนะครับผม โดย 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 ครับผม ครับ สวัสดี สวัสดี
สบายดี สบายดี
ครับผม
รอ รอ
เมื่อกินเบิดซ้ำ
โอ้ แกก็ไปขายอยู่ข้างทาง
ก็ตกใจเพิ่น นึกว่าบังคับซื้อเพิ่น โอ้ เพิ่นก็ให้ขายแหละดีนะ
ครับผม
บ่ต้องหิ้วขึ้นไป
เออเนาะ เมื่อยเนาะ
กลับมาเอาเงินไปให้เมียเลย
แต่แกขายข้างทางเป็นแสนแล้วนะ
ง่ายเดียวเนาะ
เป็นแสนนะ
ถ้าเกิดเราย่างไปฮอดธนาอีกก็สิ
เออ ลดอีก
เพิ่มขึ้น
เออ
70,000
ดีนะ
เออ นั่นแหละ
ไม่ทัน
นะครับผม
80,000
ถ้าเรา 80,000 เราเดินไปอีกสัก 10 เมตรเมื่อกี้น่า
เออ นะครับผม
แม่น อันนี้เอามาดักก่อน
อ่ะ หยอกล้อสนุก
นะครับผม โอ้ ร้อนเนาะ
ร้อน
โอ้ ที่ภูเขา ดูเรา
<coughs>
เอาใส่ถุงเบิ่งก็ได้
อ่ะ เดี๋ยว เจ้า รู้ไหม
มันต้องสิถือให้มา
เออ เอา ให้พอถือให้ เอา ไป นะครับผม ก็ ครับ เราอยู่ใกล้ภูเขาเข้ามาแล้ว FC นะ เห็นแต่ไกลๆเนาะ ไม่เห็นใกล้ๆแบบนี้เนาะ วันนี้ก็เห็นจ้อเข้ามาเลย จ้อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย จ้อเข้ามาแล้ว ตรงนี้เขาจะขุดครับ ขุดลงไปใต้ดิน FC แล้วก็เอาหินขึ้นมานะครับผม โอ้ แปลกตาแปลกใจมากนะครับผม โอ้ อันนี้เป็นหินที่ขุดขึ้นมาจากใต้ดิน FC ดู ฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยนะครับผม เพราะลิ้นมันพันละกันนะครับ นี่นะครับ FC ตอนนี้เราอยู่ใกล้ตีนเขาแล้วนะครับผม นี่คือภูเขาสูงตระหง่านะ FC โอ้ นะครับผม สวยงามมากนะครับ โอ้ ตายแล้ว FC เอ้ย เป็นหยังมันคือมีความสุขแบบนี้เนาะ ผมนี่เนาะ <laughs> มีความสุขจนร้องไห้นะครับผม <laughs> นี่ก็มาถึง
ว่างามคักขนาดครับ
ตีนเขานะ FC เนี่ยมากับพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม พาพ่อเลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวพาเรามานะครับผม แดดร้อนมากนะ FC แต่ว่าเจอความสวยแล้วก็หายเหนื่อยเลย
บ้านผมมีภูเขาแบบนี้นะ ผมจะไม่ไปไหนเลย
ผมจะถล่ม ผมจะรักเขาเลย
ผมจะขุดเป็นถ้ำอยู่ข้างใน
ผมขุดหินขาย <laughs> เมืองชาวจีน เนี่ย โอ้ FC นะครับผมดู
มักบรรยากาศเนี่ย
วันนี้ก็มาถึง โอ้ เห็นแต่ภาพไกลๆ นะครับผม แต่วันนี้มาอยู่ใต้ตีนเขาเลย FC โอ้ นะครับผม สุดยอดนะครับ FC สวยงามนะครับผม โอ้โห นะครับผม FC โอ้ย คือถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ดูภาพเอาเองนะครับผม FC ก็ ผมไม่รู้ทำไง ลิ้นมันพันละกันนะ FC ลิ้นมันพันละกัน นี่ครับผม ภูเขา <coughs> อันนี้คือตีนเขาครับ ตีนเขาแบบตีนจริงๆ ครับ ไม่ได้เป็นลาดเอียงยังไง ตีนจริงๆ ครับ ตีนเขาจริงๆ นะ FC นี่ครับผม นี่ แล้วก็เป็นชันขึ้นไปนะครับผม ดูนะครับผม FC ผมจะลองปีนเขาก่อน ดู เห็นภาพไกลๆ จริงๆ นะครับ นี่ภาพจ่อๆ ชัดๆ เลยนะครับผม FC โอ้ งามที่น้อง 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 พี่น้องเอ้ย งามโพด งามโพดนะครับผม รักเขาแล้วผมนี่ รักเขาแล้ว รักเขาแล้วนะครับผม นี่ครับผมเป็น โอ้โห หินครับผม หินนี้ผมว่าถ้าผ่ามาก็เป็น เราดูหินที่เขาผ่า FC นะ นี่ครับผม หินที่เขาผ่ามาแล้วมันจะเป็นสีขาว FC ผม เป็นไปได้ยังไงนะครับผมนะครับ เบิ่งหินเจาะๆ ใกล้ๆ กันนะครับ นี่ FC นี่ครับผม โอ้ เบิ่งหินพี่น้อง เบิ่งหินพี่น้อง นี่นะครับผม นี่นะครับ มันเป็นแบบ โอ้ สีขาวด้วย สีมีเกล็ดด้วย ดูเป็นเกล็ดเลยสินะ โอ้ สวยงามนะครับ เกล็ดแวววาว น่าจะไปทำพวก มีรูปูด้วยสิ รูปูก็มีนี่หว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็มาชมทิวเขาแบบชิดๆ ใกล้ๆ นะ FC นะ นี่ครับผม โอ้โห นี่เราปวดขี้เลยพี่น้อง ขี้ก็สิออกไปเนาะ เข้าไป ขี้ก็เดี๋ยวพอขี้ไปนี่ ฝั่งโน้นดูสังเกตจะมีแต่หน่อไม้พี่น้อง ต้นหน่อไม้นะครับผม ต้นหน่อไม้สะรังนะครับผม หน่อไม้สะรังนะครับผม ครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ สวัสดีครับ